อ้าว ตาสับมะม่วงไปใส่ถังทำน้ำหมัก มะม่วงร่วงลงมา เอาใส่ถังทำน้ำหมักไปรดมะม่วง
ผักมี
รดอะไรก็ได้ ไปหมักไว้ก่อน เออ สับลงไป สับบักม่วงไปใส่ถังหมักไว้ ถ้าไปหดบักม่วงต่อ
หมองมันหล่น
ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นหยังน้ำหมัก เออ
เป็นปุ๋ยเลย
บักม่วงมันร่วงมันหล่นนี่ บ่ต้องเอาไปทิ้งเลย ใส่ถังหมักไว้เลย มันมีประโยชน์ บ่ต้องเอาไปขว้างถิ่มเด้อบัดนี้ รับชมอยู่จังหวัดใดน้อ บอกได้เลย นี่ลูกสองลูกอยู่ใต้ไม้นั่น สับลงไป ตาเป็นคนสับ เออ ไปใส่ถังไว้ ทำน้ำหมักไว้ ไปรดมะม่วงต่อ โอ้ เหลืองเหลือง แต่ยังไม่เข้าแกนมัน เหี่ยวด้วยนั่น หมูเหี่ยว
โอ้ นะ เฮ็ดหมัก เฮ็ดน้ำหมักอะ
ทำน้ำหมัก
ต้องซื้อปุ๋ย
เอาไปรดมะม่วง
ปุ๋ยมันแพง ต้องทำแบบนี้
มันคือร่วงหลายหน่วยแต่เจ้ามื้อเช้า
มันหล่นเก่าเหี่ยว
เอามาจากไร่ เอามาจากไร่ จะไปทำน้ำหมักไว้ จะใส่มะม่วงต่อ
ใส่ทุกอย่าง ใส่หน้าเขาหน้าน้ำครับ
หวานลงไป สับลงไป เอาไปใส่ปุ๋ย ใส่ถังน้ำหมักไว้ ให้มันเป็นปุ๋ย เป็นน้ำหมัก ใส่หมวกงามๆ นี่ดิ ใส่ผักก็ได้
เอาไปถ่ายบ่ ไปเทใส่
ไม่ใช่เอาบ่ เอาแต่มันเอาไปเทใส่ใส่จอก อ้าว ยายจะเอาม่วงใส่ถังเด้อ เปิดออก เออ เปิดออกเลย นั่น
ไอ้
บ่ ทำน้ำหมักอ่ะ
เป็นสิ เออ
เออ โอ้ย เก็บใส่ เก็บใส่
มันเฮ็ดเหี่ยอยู่
เก็บใส่ เอาไหมเฮียเนาะ เฮียก็เก็บใส่ก็ได้ เออ เอาไม้เสียบลง เอาเสียมเสียบลง
น้ำหมักไว้ขีดยังไง
ไว้สิขีดผัก ไว้จะใส่บักม่วง
ทุกอย่างแล้ว ใส่เขาใส่น้ำสิ
ใส่หมดทุกอย่าง เออ มันหล่นตัวนี้ มันเต็มหมดตัวนี้
มันบ่เต็ม ข้างล่างมันผงอยู่
โอ้ มันไข่ขึ้น มันดันขึ้น เขาเรียกว่าน้ำหมัก นั่นถังน้ำหมักหมดเลย โอ่งนี่ก็น้ำหมัก
เจ้าอันน่ะ
สามถัง สองถังกับโอ่ง ไปถ้าไปใส่บักม่วงต่อตัว เป็นปีพุ้นเด้ ค่อยใส่ได้
เนี่ย
เออ หมักเป็นปีพุ้น มันเปื่อยออกเบิดพุ้นน่ะ
เริ่มเปื่อย
เริ่มเปื่อยแล้ว เปื่อยว่าน้ำหมักหนึ่ง ข่อยว่าน้ำหมักหอม
โอ้ย กากน้ำตาลเนาะ
เออ เขาว่ามันหอมดี เออ เออ จะทางแห้งมันสิถือถัง